บักไหนเศร้านมกูบักไหนจำนมกูบักไหนกำนมกู
มันรั่วแท้
สู้เป็นลูกผู้ชายบ่
แม่นครับ
บักไหนกำนม
ผมครับ
มาเอาไป2,000ละ
เอ้าคุณนุ๊ก ทำไมมัวแต่มองไม่กินอ่ะ
บ่4,000นี่เลยบ่
ต้องรอกินพร้อมกันก่อน
ต้องรอกินพร้อมใคร
พร้อมทุกคนน่ะมันจะหมดเนี่ยเขาบักแกมันบอกไว้คันผู้ได้กินก็ผู้นั้นแพ้
เอาจ่องมานี่
ก็เลยไม่ดมดมอยู่
ดม
เอาสีดำใช่ไหม งั้นเดี๋ยวไปอยู่กับแม่ก่อนนะ เอาเท้าเท้า เท้า เท้าเดี๋ยวเลี้ยงลูกก่อนเลี้ยงลูกก่อน เดี๋ยว กันแม่จะเลี้ยงลูกกันเด้อ
ได้ สูก็ไปหาเล่นดีแท้ซื้อไปไส
บอจะไปนอกบ้านกับไปจะ2-3 หมื่นนะเลี้ยงลูกกันเด้อ
มาถิ่มลูกสูไว้มันกูนี่ละ
ไป เท้าไปเที่ยว
เขากินเขาเยอะเขากินเขาก่อน
อ๋อ
มึงจะฟังจะเที่ยว
เพื่อนดิ กินกับยานั่งกินกับยา
ตัว
เป็นแล้ว เดี๋ยวอยู่กับย่านะลูกนะ
ลูกไผ่ยังไม่
โอเคนะ
ดีไผ่
ย่านะคะ
ลูกไผ่ยังไม่ไปหาเล่นแท้
เอาไหมเอาอยู่กับย่านะคะ นะคะ อยู่กับย่านะ น่ารักจังเลยลูก ไปต่อความกินได้แล้วขอยไปถ่ายข้างนอกด้วย
เอามือออกด้วย
โอเคเด้อต่อเด้อ
เอา หัวออกนะหัวไม่ดิ